สวัสดีครับ พวกเรา POTATO ครับครับ ตอนนี้ POTATO ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ ก็คือให้ทุกๆคนเนี่ย cover เพลง Postcard กันเข้ามา มาลุ้นรับ iPhone iPhone อะไรพี่
iPhone ห้า เอส ครับ
ครับ ก็เป็นรางวัลใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเลือกมาแล้ว สิบ แบรนด์เดี๋ยวไปดูว่ามีใครบ้างนะครับ
จะภาวนาขอเพียงให้ฟ้าคุ้มครอง จะภาวนาขอให้เธอข้ามให้พ้น จะภาวนาขอให้ไม่มีเรื่องทุกข์ทนไม่ว่าวันนี้ หรือว่าวันไหน
จะภาวนาขอเพียงให้ฟ้าคุ้มครอง จะภาวนาขอให้เธอข้ามไม่พ้น จะภาวนาขอให้ไม่มีเรื่องทุกข์ทน ไม่ว่าวันนี้ หรือว่าวันไหน
ส่วนคลิปที่เก้าครับ คุณลิลลี่สุดสวยนี่เองครับผม มาด้วยพกความมั่นใจกับเสียงอันไพเราะ และบวกกับกีตาร์ที่เซ็กซี่ ผมก็ได้ยินมาว่าพี่โอมเขาแอบเข้าไปกดลงกดไลค์อะไรเต็มไปหมด
นี่คือหนึ่งในผู้เข้าประกวดก็เป็นที่หวือหวาของพวกเรา
สาวๆ สวยๆ เข้ามา cover เพลงเนี่ยก็ก็ปิติ
ครับก็จะ
ครับดีใจ
ดีใจครับ
ก็สำหรับคลิปสุดท้ายนะครับ วงสุดท้ายเอ่อชื่อวง Megabyte นะครับ น้องก็ดูมีทีมเวิร์กกันดีนะครับ แล้วก็ดู เริ่มต้นมาก็จะลันลาลันลาขี้เล่นขี้เล่นหน่อย แล้วก็เอ่อนักร้องก็เหมือนเอ่อน่าคุ้นๆนะ
หน้าคุ้น
ก็ ช่วยเชียร์แล้วกันนะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาครับ
กติกาง่ายๆครับ สิบ คลิปที่เราเลือกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะถูกอัปโหลดขึ้นไปอยู่ที่ YouTube Work Gang Channel นะครับ ใครที่มียอดวิวคนชมมากที่สุดนะครับ ก็รับไปเลยครับ
iPhone ห้า เอส ครับ หมดเขต สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ ยังไงก็รีบเข้าไปคลิกดูนะครับ
ดังตั้งใจ คือคำขอจากคนที่อยู่แสนไกล